JEve โนหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่พาไปเจอกับกระบะไททันรุ่นท็อปของเราเลยนะคะ นั่นก็คือแอดลีของเรานั่นเอง คันนี้จัดเต็มมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าน้องมาในสีส้ม เป็นสีที่ขายดีนะ แล้วก็เป็นสีที่แบบว่าเปิดตัวมาเป็นสีพิเศษของเขาเลยนะทุกคนค่ะ นี่เดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ตัวนี้นะคะด้านหน้าด้านบนของกระจังหน้านะคะ มีตัวอักษรมิตซูบิชิสีดำแบบนี้มาให้ และที่สำคัญคือตัวอักษรมันนูนออกมานะ มันยิ่งทำให้มีมิตินะคะทุกคนสวยมากงานจริง ถัดมาค่ะ ด้านบนไฟ LED นะคะ ก็จะมี ครอบไฟหน้านะคะ หรือว่าครอบตัว C ของเราคิ้วกันชนของเราเนี่ยยาวมาถึงตรงไฟตัดหมอกเนี่ยซึ่งเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เป็นดำเงาด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ และด้านหน้าค่ะเห็นไหมเอ่ย ด้านหน้านี่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้คือชายสเกิร์ตของเขานะคะ มาแบบนี้เลยไม่เหมือนกับรุ่นธรรมดาแน่นอนนะคะ เพราะของเขาเนี่ยเขาออกแบบมาเป็นพิเศษเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขามาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ทั้งหน้าหลังนะคะ แล้วก็กล้อง 360 องศาเลยเป็นไงกระบะไฮโซไหมไฮโซเป็นแบบนี้นี่เอง มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ คิ้วล้อดำเงาค่ะ ตัวนี้ให้มาขนาด 12 นิ้วนะคะ ให้มาเป็นแบบดำเงาเลย เพิ่มความหรูหราเข้าไปค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะ ล้อแม็กอันเก่ามันเชยไง บอกเจอีฟไม่ได้นะ ต้องแถมจัดไปเลยค่ะคุณพี่ นี่เลย ล้อตัวนี้นะคะ เรามีลายให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 30-40 ลายเลยนะคะ แล้วก็ขนาดล้อแม็กของเรานะคะ จะเป็นขนาด 20 นิ้วนะคะ ส่วนซีรีส์ยางนะคะ จะเป็น 275/55 นะคะ ไม่บางไปและไม่หนาไปนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แบบนี้เลยเห็นไหมพอดีเลย พอดีคิ้วล้อเลย พอดีซุ้มล้อเลย อีกนิดนึงคือติดซุ้มแล้วนะ <laughs> อีกนิดนึงคือติดแล้วนะ เห็นว่าหลักฐาน แต่ว่ายังไม่ติดนะคะ ใส่ได้ ยิ่งล้อแบบอย่างนี้นะ ยิ่งสวย แล้วที่สำคัญคือพี่ใส่ยางนะคะ เป็น all terrain ให้ด้วย ลูกค้าเลือกได้จะเป็น all terrain mud terrain หรือ RT ได้หมดเลยนะคะ จัดไปค่ะอ่ะกระจกมองข้างสีดำค่ะ นี่เห็นไหมแล้วก็มาพร้อมกับกล้องนะคะ ด้านล่างเป็นกล้อง 360 องศาแบบที่พี่บอกราวหลังคาหรือว่า roof rail นะคะ สีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ มือเปิดค่ะ สีดำแล้วก็เบ้ารองมือเปิดดำใส่มาให้แล้ว พร้อมกับกันสาดดำนะคะ มาต่อที่ด้านหลังค่ะ นี่เลยนะคะ roll bar หรือว่า sport bar ของเรา จริงๆ ถ้ามันเป็นแบบพลาสติก ABS ที่มันไม่ใช่เหล็กอะ่ะเขาจะเรียกว่า sport bar นะคะ เขาจะไม่ได้เรียกว่า roll bar นะคะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเราใส่มาให้แล้วนะคะ liner ค่ะแบบฝังนะคะ พิวก็ใส่มาแล้วนะคะ เห็นปะมันจะไม่มีขอบ นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีสปอยเลอร์ฝาท้ายมาด้วยนะคะ แล้วก็มือเปิดเนี่ยก็มาพร้อมกับกุญแจแล้วก็กล้องนะคะ เห็นไหม สวยงามมาก ๆ เลยคันนี้นะคะ มีตั้งแต่ขับ 2 แล้วก็ขับ 4 นะคะนี่พี่เดี๋ยวพี่พาไปดูภายในกันสักนิดนึงค่ะไปภายในนะคะ ด้านในเนี่ยเขาทำเป็นสี two-tone นะทุกคนค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดกับผ้านะคะที่เป็นหนังกลับนะคะ นี่เลยสีส้มนะคะ แล้วก็ภายในนะคะหรูหราไม่แพ้กันเลยนะคะ เพราะว่าเขามาโทนดำๆนะคะ เข้มๆแล้วก็ตัดกับสีส้มนะคะ ซึ่งเป็นสีของแอตลีของเรานั่นเองนะคะ มาดูกันที่เบาะหนังค่ะเห็นไหมเบาะหนังเนี่ยเป็นหนังสลับกับหนังกลับนะคะ หรือว่าเป็นผ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ หนังกลับใช่ไหมคันทาร่าเหรอเออคันทาร่านะ น้องบอกคันทาร่าคันทาร่าก็คันทาร่านะคะ สลับเป็นสีดำกับนี่เลยหนังสีส้มแบบนี้นะ แล้วเขาไม่ออกส้มแป๊ดนะเขาออกแบบส้มแบบออกอมน้ำตาลน้ำตาล แบบสายฝอแบบผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ แล้วยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะ ปุ่มเยอะแยะเลยนะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เห็นไหม cruise control cruise control นะคะ มาครบแล้วนะคะ เพราะว่าราคาล้านกว่าเลย จงจอก็ใส่มาให้หมดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่พิเศษไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ระบบเกียร์ขับ 4 ของเรานะคะ เห็นไหมเออ คุณสามารถ shift on the fly นะคะ ได้ในความเร็วไม่เกิน 120 นะคะคำว่า shift on the fly ของดิฉันนะคะ นั่นคือหมายความว่ารถกำลังวิ่งอยู่ไม่เกิน 120 คุณสามารถสลับจากขับ 2 เป็นขับ 4 ได้เลยนะคะ ได้ทันทีเลยโดยที่คุณไม่ต้องจอดรถนะคะ และสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนไปแอร์ค่ะ แอร์แถว 2 ไม่ต้องแย่งกันนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้เมืองไทยก็คือนรกสาขา2 <laughs> อากาศร้อนนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องแย่งแอร์กันแน่นอน ใครอยากได้แบบนี้นะคะ จะเป็นขับ 2 ขับ 4 จี๊ปจัดให้อยู่แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จี๊ปโนหนึ่งด้วยนะคะ ฉันอยากขายแอตลีทมาก จะขับ 2 ขับ 4 จัดมาเลยค่ะคุณพี่ค่ะ ก่อนปีใหม่จะส่งรถให้ถึงที่แน่นอน วันนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ